สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 38 นะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2567 กายารีแพ้ฟิออเรนติน่า 2-3 คืนวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เจนัวชนะโบโลญญา 2-0 คืนวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 ยูเวนตุสชนะมอนซา 2-0 เอซีมิลานเสมอกับซาแลร์นิตาน่า 3-3 ขณะที่คืนวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 อาตาลันตาชนะโตริโน 3-0 นาโปลีเสมอกับเลเช่ 0-0 เอมโปลีเฉือนชนะโรม่า 2-1 โฟรซิโนเน่แพ้อูดิเนเซ่ 0-1 เวโรนาเสมอกับอินเตอร์มิลาน 2-2 และลาซิโอเสมอกับซาซูโอโล 1-1 สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีล่าสุดซึ่งยังแข่งขันกันไม่จบฤดูกาลนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ 38 อินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะจากการลงแข่ง 38 นัด ชนะ 29 เสมอ 7 แพ้ 2 มี 94 แต้มนะคะอันดับ 2 เอซีมิลาน 38 นัด 75 แต้มยูเวนตุสอันดับที่ 3 ค่ะ 38 นัด 71 แต้มส่วนอตาลันตาซึ่งอยู่ในอันดับที่ 4 ลงแข่งเพียง 37 นัดนะคะมี 69 แต้มโบโลญญาอันดับที่ 5 ค่ะ 68 แต้ม อันดับ 6 โรม่านะคะมี 63 แต้ม ลาซิโออันดับ 7 ค่ะ 61 แต้ม ฟิออเรนติน่าอันดับ 8 ลงแข่ง 37 นัดมี 57 แต้ม โตริโนอันดับ 9 นะคะ 53 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับนาโปลีอันดับที่ 10 ส่วนเจนัวอันดับที่ 11 49 แต้มค่ะ มอนซาอันดับ 12 45 แต้ม เวโรนาอันดับ 13 มี 38 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 14 คือเลเช่นะคะอูดิเนเซ่อยู่ในอันดับที่ 15 ของตารางค่ะ 37 แต้ม อันดับ 16 กายารี 36 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับ 17 คือเอมโปลีค่ะ อันดับ 18 โฟรซิโนเน่นะคะมี 35 แต้ม อันดับ 19 ซาซูโอโล 30 แต้ม และซาแลนิตาน่าอันดับที่ 20 มี 17 แต้ม ดูตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีล่าสุดหลังจากแข่งขันสัปดาห์ที่ 38 เสร็จสิ้นไปนะคะเลาตาโร มาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลานยิงไป 24 ประตู ดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสยิงไป 16 ประตู โอลิวิเยชิรูจากเอซีมิลานยิงไป 15 ประตู วิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลียิงไป 15 ประตู และอัลเบิร์ตกุดมุนซันยิงไป 14 ประตูค่ะโดยกัลโช่เซเรียอายังเหลือนัดตกค้างในสัปดาห์ที่ 29 อีก 1 นัดนะคะ แข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 อาตาลันตาลงสนามพบกับฟิออเรนติน่าในเวลา 23 นาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel